การพัฒนาทักษะทางการเรียนเรื่องการจัดองค์ประกอบศิลป์ โดยใช้รูปแบบการสอนทักษะปฏิบัติของเดวี่ 5 ขั้นตอน ภาพหุ่นนิ่งผลไม้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขั้นที่ 1 ขั้นสาธิตทักษะ ในขั้นนี้จะให้นักเรียนดูวิดีโอขั้นตอนการสาธิตการวาดภาพหุ่นนิ่งผลไม้ ตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อให้นักเรียนมองเห็นขั้นตอนการจัดภาพ การร่างภาพ การกำหนดขนาดสัดส่วน น้ำหนักแสงเงาของสิ่งต่างๆในภาพ ขั้นที่ 2 ขั้นสาธิตและให้ผู้เรียนปฏิบัติตามทักษะย่อย เมื่อนักเรียนเห็นภาพรวมแล้ว ครูจะแบ่งเป็นส่วนย่อยๆ โดยให้นักเรียนดูวิดีโอสาธิตการวาดภาพผลไม้แต่ละชนิด ให้ผู้เรียนสังเกตและปฏิบัติตามทีละชนิด ขั้นที่ 3 ขั้นให้ผู้เรียนปฏิบัติตามทักษะย่อย ในขั้นนี้ ผู้เรียนจะฝึกวาดภาพผลไม้แต่ละชนิดด้วยตนเอง โดยมีครูคอยสังเกตและให้คำแนะนำ ขั้นที่ 4 ขั้นให้เทคนิควิธีการ เมื่อนักเรียนปฏิบัติวาดภาพผลไม้ได้แล้ว ครูเน้นย้ำการลงแสงเงาที่ทำให้ภาพสมจริง และแนะนำเทคนิคการจัดภาพให้สมดุล มีขนาดเหมาะสมกับกรอบและสัดส่วนของสิ่งต่างๆในภาพ จึงจะทำให้ภาพสวยงามมากยิ่งขึ้น ขั้นที่ 5 ขั้นให้ผู้เรียนเชื่อมโยงทักษะย่อยๆ เมื่อนักเรียนสามารถวาดภาพผลไม้แต่ละชนิดได้แล้ว ครูให้นักเรียนเชื่อมโยงทักษะการวาดภาพผลไม้หลายชนิดในภาพเดียวกัน และใช้เทคนิคการเรียนแบบร่วมมือ โดยการจัดกลุ่ม ให้ในกลุ่มช่วยกันจัดผลไม้ใส่จาน และวาดภาพผลไม้ตามที่ตนเองจัด ให้มีความสมดุล มีขนาดเหมาะสมกับกรอบ มีสัดส่วนที่ถูกต้อง และมีแสงเงาสมจริง ผลลัพธ์การเรียนรู้
ลงรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ลงสีเริ่มจากอ่อนไปเข้ม แล้วก็ลงแสงเงาอะไร
มีขั้นตอนในการทำงานยังไง
แบ่งสัดส่วนของภาพให้มีความสมดุลนะคะ 2. ผสม เอ้ย ผมจะร่างภาพจากผลไม้ที่มีขนาดใหญ่ไปเล็ก แล้วเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ 3. เรื่องลงสีผมก็จะลงจากเข้มจากอ่อนไปเข้ม 4. ส่วนพื้นหลังเราสามารถออกแบบได้เอง แต่ผมจะระบายพื้นหลังให้อ่อน เพื่อให้ผลไม้เด่นขึ้นมาก็ได้ เด่นขึ้นมานั่นเองค่ะ